ใส,ส่วงลังมันส่วงดูมา,าไรพราที่ลูกเป็นลูกน้อยเนี่ยนะฉันเป็นลูกใหญ่กันสอโรกอีโรปเนี่ยมันไก่เผาหาดาวมันขนาดนีด สบายดี bye, ทุกคนยินดีตอนรับเข้าสู่ช่องรบริกบรหน้านะตอนนี้กะพวกเฮาพาก,กันใหญ่ใหญ่กันแล้วก็เดี๋ยวสิเข้าไปลัดมูที่ว่าเฮายิงในคลิปที่แล้วเลยทุกคนนะแต่นี่บิ่งคือพลสิตกนะแต่ว่าก่อนอื่นนะพวกเฮาต้องไปเลาะเลาะก่อนที่ว่าพลมันสิตกมันตกแลย้ยอันมันห่อในเฮาสิบอกเห็นเลยว่าเฮาสิตามห้อยเลือ,อดมันบ่ได้ทุกคนนะตอนนี้กะพวกเฮาเปลี่ยนอุปกรณ์กัน เดี๋ยวให้พันแหนดถือถือถือเครื่องมือเข้าไปนะส่วนของเขานะเอาถือปืนของเข้าไปเองแหละ,ะเดี๋ยวจังได้กับติดตามับชมมันกันทุกคนว่าโอ้เสียงยิงเลยทุกคนเสียงยิงป่งเลยนะ ันได้นี่เฮาไปอีพกพวกแล้วก็อ้อมอ้มมาพี่แต่พากันพากันเบิงแล้วมันอันน่ะทุกคนแต่ว่านาซยแต่เสียงจากเสียงปืน,น,นเป็นพันบแต่ว่าเสียงดัง ตอนนี้ก็ฝนตกเลยฝนตกนะลึกมึดเลยหอยนะโอ้ฝนลงเลยทุกคนคือเสียงดังอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะ มีไอในพันทองซานอะเพินเ่นไปลเลยเพิ่นวะาพอดีเห็นมันลบลงกมากพี่ห้อยแบบว่ามันอิละอีเลืออนะมันเจ็บ,แบบว่ามันลงกมากพี่ว่ะเดเลยพากันหลับส่วนพันแหนนะเพิ่นไปโซนลอกโซนทีได้งินเสียงยิ่งเมองไดล่ะเดี๋ยวไปเพิ่น Tên cái Cá tè cá cá lông này tụi con đấy Để hòn lọ bay xài bằng xiang này bộ hủ quả nó đi bỏ nó đầm đông hàng là phân cả ลงแห้งกันาดั้นกัเดี๋ยวเอาไปห้าวาังสนแถวถวทำกันทุกคนคือสีตกแห้งกันนะแต่เดี๋ยวนเสียงยิ่งบริเวณนี่แหละหัวมันปวนไปปวนมาอยู่มูนะ อ่านี่ยนี่คือปองปังในจังหน่อยโอ้ยแล้วเขานั่งลบพ้นอยู่นี่ก่อน,อนทุกคนแถวนี้จัมีททำหรือเปล่าเยเพื่อดิเงิ้ยเสียงยิ่งนี่เลยไปไปไป จะไปบึงก่อนคือเสียงหยัดสองบาทยิ่งเสียงยิ่งสองบาทล่ละฝนตกหน้าเนียวกาสเจอเนียโอ้มันเข่ามุ่งกันคนตกลิ่นนะบางเทยายิ่งก็ใกล้ก็มุ่งเลย มาลบฝนกันเอ้าหาลบฝนกันเป็นได้มันบ่ฮะมันอยู่มันบออืออะไหนฮะลบฝนกันทุกคนฝน,นตกอือนะ,ะาม,มาหลายคนอยู่ ดูฝากอยู่ังเลยามาจะมาจะคนช่งพ่อมาจับควายเออมาจับควายไอย้เยอะฮากินเลย <c oughs> อยู่บ้านนะตองฮะกตองพวกตอง,ตองทางนะปุ๊บปั๊ทางวิลาบ่๊บเห็นกับวิลาเนาะอันคือเมือใน,นมีคนมาหาอันนะะั้นปั๊บฮานำคนบ่ ีนนะไทยว่าสั้นป่ะโอเคเดี๋ยวเาพักก่อนจะข่าวหนึ่งในกาได้จะหน่อยยังหลอกแบนดเออโบมันป่ะอ่ะี่ก็นั่งพักก่อนกัน มนกตกตกๆยดแต่ว่าเียนทีมงานไปออหมูกกันได้แหละเบิ่งสิตามสิตามบอนเนาะเพราะว่าหอยหอยมันอาสิเล็กเพราะนีมู่ไนี่นีคอยอยนี่นี่ใตกันนั้น่น้ ยิ่งดีตัวหนึ่งใหญ่บ่สีเจ้าเห็นนึ่นะเีนห้น้อยหนึ่ได้เฮ้ยยองไม่ยิ่งเนี่ยนิ่ใส่ส่วงลังมันส่วนดูอะไรพอได้ลูกเปนลูกน้อยไนนะฉันเป็นลูกใหญ่กันเปลูกอีกดอกเนี่ยมันมันมันเศร้าเศร้าแม ้าเม่นหรือชาบเปเมนมันอยู่ไกลๆางมันพ่นตกลิ้นตกลิ้นและตืม้าวมากเลยไปเลาะไปเลาะเป็นชาคือไปหลันเจอแล่นเจอแห่นก่อนเลยครัเตียนลูกเตียนลูกใส่ลูกน้อยมนชิ้นแลมนั้นผัดแด้ยลลินเตียนหมูแหนมดูไปได้ทองจองเบิ่งผัดแม่เบิ่งเมาก๋วเีแม่นหลมใจจังมีงมกั แต่เลยบริเปลี่ยนแล้ลูกอ่ะมาลูกหน่อยนะทำเลยเขาจะอ <c oughs> ันาคตนนะไปเลยแต่ว่านั่มมอะไหมนั่มเส็นตะเลือยเลี่ยงตะย่าเองลนเลนกัน <c oughs> เดิมแลนกันด้านแล้วนะคอยตามเก็นไว้บริเห็นี่แหลพอดีที่งานท่านนะเขามาหลับ หลับกเลยแต่ไหนเขาบอกล้นะพี่ยันต้นนี้ไ่ทักมู๊แก้นะเงาหม่ยล็กๆนี่อยลางไเออเออมันไปแล้วมันยุบหมดมันมู๊ได้เงาใหม่หมดมูบได้เงาใหม่เลยผมอ่านกูเลยตอนตามสออกไปจะได้แตนมันเป็นนามาใจนะสวิีชก็ ข้าวข้าวในี่ยัน <c oughs> ได้กกิ่าจรงเลยทำเลยทั้งเลยก็ปูชุ่ไปทําเเ็ดทังมือแเฉลทั้งนั้นมันบมีด่านแลวทั้งนั้นมันดุ่งเดี๋ยวไปก่อนทุกคนเบิ้งจะคือ้นสิบกเศร้าง่ายได้เบิ้งนี่ได้ก็ไปหานหลอกกัน ตกนี่ๆอยู่ด้วยนี้อยู่นี้แหละแบบนี้ฮะโอ้ยมานีเจอไก่ป่าทุกคนยืนอยู่ร้านเลยแต่ว่ามันไก่เยลยีนะประมาณาิ0เมตร,ร ใหญ่เรีประมาณห้าสิบเมตรเลยทุกคนอันนี้เขายิงบ่ได้นะพอดีปืนหันตัวหนาพันเอ็ดนำไปปืนตัวนี้บนอาถึงไกผู้แต่ป่ะเดี๋ยวเราลองิึงก่อน บินกินใช่ปุ๊บมันยืนอยู่แจ่คปบฝนตกห่ำแล้วมันเปียกอยู่ไหนมันออกมาออกมายืนอยู่ด้านเลย ประมาณหาสิบหกสิบเมตรไปได้ผววมเบยียดฟาเถิดกันเป็นปืนตะนะ่ะขักเลยเด่นโอ้ถืออยูอ่ไรถืออยู่ไรแต่คนคนหนึ่งอ่าแต่ว่ามันบินขึ่งถึงเลย มันนะฝนมันไกลฝนทุกคนุอ้ขันชีเขามาประหยัดมันเห็นะจะเลาะไปเบิ่งทีมงานเขาก่อนจังนใดๆนะเดี๋ยวไปทาเบิ่งน,นะสุพรรณเจออยู่บัมูกะแต่ว่าฝนตกแน่นี่โอ้หมดสิทธิ์เลยทุกคนตัดชะได้นะแต่ว่ามีชาวบ้านที่ว่าเขามาเลี้ยงควายนะเขาว่า เจอมูตัวหนึ่งนะประมาณสามสองแต่ว่ามันบาดเจ็บบะเพื่อนว่าอันมันดุดอ่ะนะฮะมันดุดมันมันไปหลือมันหมูไปแล้วมันหมูเพื่อนว่ามันดุดแถวอันต้นไม้นะแต่มันอยู่นะฮันบาดเพื่อนม่าแล้วพอดีมันไปเพื่อนก็ตามตามห้อยมันกะบ่ได้บ่ไรายังคุณ เปียกกินได้อีนาะบวมปัญหาเนาะเป็นอะไรพอมยังอยู่ปะบ่ได้อมมืออมัดเลยพนตก่นเนี่ยวสัวนเนาะพ่อจะเช่ามันพ่อเขาด้วยไม่ค่อยอมมเออมูพ่อเจ้าเล้วกันนั่นะบบบบ่มเลนหวเนโน่นมัดซิบุนดิมอืม หมดใจยังเลยเนาะโอ้โหนาะกลางอย่างดีโอ้ยปลาเก๋าปลาโลดเลยยุ่งขนาดนั้นเนาะนี่ตื่นมาเช้าไงขึ้นอิ่มโอ้อกไปได้ยังอยู่จักมื่อมารอบไหนว่ายเลขสามหน้าพันเออประมาณสี่มื่อพันแล้วเนาะหนาพันาครับ

ต้ม,มตกินบ่เออโอ้อมีประโยชน์อีกอย่างเด้ยนี่ได้พอเก็บเมื่อยอยู่ได้จ้ะ กันในพันธุ์ทองซาพ่นมาเลยรผู้มันขนาดรถได้นกควาไอไก่ควาไก่ควาซองโตแค่ลมนนันแทะพ่อถอดนน่นอน<ข>ด้เนาะไ้กินอืมเพงแต่เสาเนี่เสาเนี่กับมนันตอนแรกอีกอดวงกำลังขึ้นได้ไง <laughs> อ่า แนวน,นอนแนวนอนตะกินข้าวแรงระเบยกกอนอยังเมื่อถือวออามานันดีได้เนี่ยทางลูกมันพร้อมบ้างนะอันเออทั้งลูก,ลกทั้งกนกเขาเขียวตัวอ๋อ,อ,อันนี้ก็เดี๋ยวเฮาสิได้เลาะกลับเลยทุกคนนะอ่ะตอนนี้ก็เดินทางกลับมาฮอดบอนทุกคน ผลได้นในในพันธุ์ทองซาพเพิ่นกะมันไก่คว้ามันไก่คว้านะคะสองตัวกลับมาบอนประพื่อพัฒตกะได้อีกโอ้ไก่คว้ากะเน่นนอนเน่นนอน,นฉันไม่ได้ไดกินเออ้ไหนอยังได้ไก่แม่ลงก่อนวะ เท่าน้าได้ทั้งได้ทั้งลูกมันอ้อมได้ออทั้งลูกทั้งแม,ม่เห็นเ,ออเห็ได้ได้กินปีงเนาะเด๋๋วจะในสิปีเออเาบุหร่ยังมาได้เบุี่บุหร่ตะเกือกไปน่มัสน่าได้เนาะเดี๋ยวจะในกวาปีงกัน ลูกมึงยังขาออยู่ลกหลลามน,น,นี่นองมันนุ่นุปลียิงนอ้แต่หักมันเลยนะข้ามุ่นื้ ปิงไก่ปิงไก่กับบุมี่อ่ะนะบุมี่เกลือใส่แต่เป็นนวดอย่างเดียวเลยอืมอย่ามันแสบอยู่แล้วทานหนี่งก้นอนโวดโโเลย ไก่เผาหาดาววนไก่กยังหาดาวาเลยเกือประมาณนะ กก้ลอกคอม่เป็นโดนตีตั้มเจีวม้านไกับบแมนนี่นะคือสิกะ่ะบรายยังเลยกินเจียวจำเจียวอ่ะม้โก้อืมมัดเลย กือเ็ม hmm. right. mm ีไ hmm. ด mm ้บ hmm. mm ้าเลยมาละกินข่าวน้ำกันทุกคนคับเลยกินไปเฉยลยขันว่าเครื่องบุกบกแค่นี้กเส ถ้าเราถ้าเราเปงวดนะงนี่แทบเน้นสีนึงมือนนบกับบไดาเลยขคมกับมดแบตกับมด ไปในพันแหวกเขาไว้นั่นในพันใดไก่คว่าสองโซ่ไรก็นก <coughs> <coughs> nó, ừm, đây là đan này đó, đan mà dạo này là đơn đừng อ๋อเนี่็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยกันเดี๋ยวสิได้พรก่อนทุกคนนะเดี๋ยวยังได้กับคลิปนี้วีิดีโอในห้าสีจบแพ่งจำไหยเดี๋ยวคลิปหน้าทุกคนพบกันใหม่บ๊ายบาย